ดูตะกรุดโบราณนะครับ ตะกรุดเป็นดินนะครับเป็นดิน หลวงพ่อไปวัดกำแพงก็หล่อโบราณหลวงปู่สุขก็หล่อโบราณนะครับ ลูกอมหลวงปู่ทิม มีโค้ดเลข3ปิดตา หลวงพ่อแก้ว วัดเครือวัน นะครับ ผมจะถ่ายจะให้ดูนะครับ องค์นี้หลวงพ่อไปนะครับรูปหล่อ หล่อโบราณนะครับยุคต้น นี่เป็นตะกรุดโบราณ ดินนะครับเป็นดิน ตัวคอมนี่โอ้ย เต็มไปหมดเลย ไม่รู้ลายอะไรนะครับ เป็นตัวยันตัวขอม ปูสุก นะครับ ปูสุก ยอดธงใบมะขาม หลวงปู่ทิม นะครับลูกอมหลวงปู่ทิมนะครับนี่ไม่ใช่เลข8นะครับเลข3ครับ สุดยอด ของโบราณนะครับนี่ ตะกรุดนี่ สมัยคึกฤทธิ์ ปราโมทเป็นนายกรัฐมนตรีลอกหนองคลองบึง มันจะมีไหโบราณมี ปลัดขิกโบราณมีตะกรุดโบราณแต่เป็นดินนะครับ ไม่ใช่ทองแดงไม่ใช่ตะกั่วไม่ใช่ไอ้ ทองเหลือง นะครับเป็นดิน เดี๋ยวผมจะจับ พลิกขึ้นมาให้ดู นะครับดูสิครับ ดูสิครับ สวยไหมครับ สวยจริงๆงามจริงๆนะครับดูดิ เห็นไหมครับดินนะครับ ดินเหมือนกับขุนแผน บ้านกลาง ดินแบบเดียวกันนะครับ ดินโบราณดูสิครับ โอ้ยสุดยอดจริงๆดูสิครับ ตัวยัน ดูสิครับตัวยัน เต็มไปหมดเลยนะครับนี่ ไม่ว่าข้างล่างข้างบนนะครับ ตันเลยนะครับตัน ดูสิครับ ตันเลยนะครับดินนั่นนี่ สุดยอดเลยนะครับดิน เนี่ยดูที่ครับนี่ เห็นไหมครับ สวยงามจริงๆนะครับนี่ มีแต่ตัวยันรอบหมดเลยเป็นดินนะครับ ดูที่ครับ ดูที่ข้างล่างนะครับ ดินนะครับ ดินแข็งแกร่งเลยนะครับ ดูที่ครับ สุดยอด โอ้ยของโบราณของเก่าโบราณ นะครับ สุดยอดนะครับ ขอบคุณครับที่ดูที่ชมกัน